สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากได้ใช้งานเจ้า Toyota chr ตัว Hybrid มาครบ 1 ปีแล้วนะครับ ใช้มาครบ 1 ปีแล้วรู้สึกยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดคุยให้ฟังนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัว hv hi นะครับ ก็เป็นตัวท็อปของตัว Toyota chr นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ใช้งานมาครบ 1 ปีแล้ว โจทย์ในการใช้งานของผมนะครับ ที่ผมเลือกซื้อตัว Hybrid ก็คือ 1 ผมต้องการในเรื่องของตัวการประหยัดน้ำมัน อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยตัวเลขเนี่ยผมต้องเห็นก็คือสิ่งที่ผมคาดหวังก็คือผมต้องเห็นตัวเลขที่มันประหยัด และก็ไม่ต่างจากตัวที่ผมใช้รถจักรยานยนต์นะครับ ตัวรถจักรยานยนต์ที่ผมใช้มอเตอร์ไซค์ที่ผมใช้เนี่ย จะเป็นตัวในคลาส 500 ซีซี ก็จะกินเชื้อเพลิงอยู่ใน rate ประมาณ 24-25 กิโลเมตรต่อลิตรอย่างเงี้ยครับ ก็หลังจากใช้งานมาครบ 1 ปีนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัว chr Hybrid ของผมเนี่ยก็ตอบโจทย์ครับ โอเค มันวิ่งเฉลี่ยโดยรวมแล้วมันอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยอยู่ที่ประมาณ 24-25 แต่โดยรวมแล้วผมรู้สึกพอใจครับ ตัวนี้ ก็จะวิ่งเฉลี่ยแล้ววิ่งในเมืองสลับนอกเมืองบ้างนะครับ ผมก็จะได้ประมาณสัก 20 21 22 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ผมพอใจแล้วก็รับได้ ในเรื่องของตัว แบบระหว่างที่เราใช้งานมาเนี่ย การเข้าศูนย์ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้าง ผมบอกได้เลยนะครับ ตั้งแต่ที่ผมออกมาเนี่ยจนครบ 1 ปีแล้วไอตัว 6 เดือน 6 เดือนเราจะต้องไปเช็คศูนย์ทีหนึ่งใช่ไหมครับ ก็ครั้งแรกที่ผมไป1,000 กิโลแรกเนี่ยจะไม่เสียตังค์ แล้วก็ตัว 6 เดือนปุ๊บผมก็ไปเช็คอีกก็ประมาณพันนิดๆครับ1,500เพราะว่าเรามีตัว voucher ที่แบบเราไปเช็คศูนย์เขาก็จะมีส่วนลดให้เราอีกก็เหลือประมาณ1,500ครับผมก็ถือว่าเฮ้ยถูกมากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบกับ ตัว Big Bike คลาส 500 cc ที่ผมใช้งานอยู่ก็โอเคผมรับได้แล้วก็ ตัวนี้ครบ 1 ปีแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปเช็คอีก นะครับ ก็น่าจะอยู่ rate ประมาณนี้แหละ เพราะว่าผมได้ voucher มา 500 บาทด้วยนะครับ ก็ในเรื่องของตัวการบำรุงรักษาเนี่ยค่าบริการค่าบำรุงรักษาเนี่ยผมรู้สึกโอเคนะครับ โอเคแหละ ถึงแม้ว่ามันจะยังอยู่ในประกันมันอาจจะไม่ได้แบบ เรายังไม่ได้เจอของจริงเงี้ยช่วงนี้เนี่ยก็ยังถูกอยู่คุณก็โอเคได้สิแต่นะที่ผมเจอมาเนี่ยผมรับได้ครับ ตัวนี้ใช้งานมาเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างนะครับ ผมเป็น มือใหม่ที่เพิ่งหัดขับรถเลยครับ ก็คืออายุผ่านมา 30 ปีเนี่ยยังไม่เคยขับรถยนต์เลย แล้วมาขับเจ้าคันนี้เป็นคันแรกเลยนะครับ ปกติในชีวิตเนี่ยก็จะใช้แต่รถจักรยานยนต์ใช่ไหมครับ ก็ตัวนี้ถือว่าระบบต่างๆ ที่ผมเลือกเป็นตัว hv hi มาก็ช่วยผมได้เยอะเลยนะครับ ก็คือ 1 ไอตัว Blind Spot ครับ ตัวเตือนมุมอับสายตา ตรงนี้เรายังถ้าช่วงขับรถแรก ๆ ใช่ไหมครับ เรายังไม่รู้ว่า เราต้องมองตรงไหนมุมไหนเนี่ย ตรงนี้ครับจะช่วยเราได้เยอะเลย เวลาจะเปลี่ยนเลน เวลาจะเลี้ยวอย่างเงี้ย ถ้ามีรถมาเขาก็จะเตือน เราก็จะรู้ได้ว่า เอ้ย มีรถมานะ แล้วก็ตัวเวลาเราถอยหลังครับ ถอยหลังแล้วมีเสียงร้องเตือนนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้ช่วยได้เยอะเลยครับ เวลาเราถอยหลังเนี้ยเราไม่รู้ว่ามีรถมาไหมโอเค เรามองกล้องหลังเนี่ยมันก็เจอใช่ไหมครับ แต่ว่า พอเรา มีตัวนี้มาช่วยเนี่ยเขาก็จะร้องเตือนเลยครับ ถึงแม้ว่ารถจะยังห่างอยู่เงี้ยเขาก็จะร้องเตือนตืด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 อ่ะเราก็หยุดรถให้รถคันข้างหลังผ่านไปแล้วเราค่อยถอยอย่างเงี้ย อันนี้รู้สึกโอเคมากครับ ผมชอบมาก ในเรื่องของตัว ที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็จะเป็นพวก เรดาร์ cruise control เนาะอันนั้นจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็คือนานๆทีใช้ทีออกต่างจังหวัดใช่ไหมครับ แต่ว่าผมว่า มันสบายก็จริงนะ แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วผมเหมาะ <laughs> ผมอยากคุมเองมากกว่า แต่ถ้าแบบรู้สึกปวดขาก็ กดให้เขาช่วยแบบคุมความเร็วให้เราได้นะครับ ก็เอาจริง ๆ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัว Auto Brake Hold ตัวเบรกไฟฟ้าก็โอเคครับใช้งานได้ดี รถจอดติดไฟแดงเนี่ยก็ยกเท้าออกแล้วก็เบรกหยุดเบรกหยุดเลยครับ อันนี้โอเคชอบมากๆเลยนะครับ ตัวเบรกไฟฟ้า นะครับ แล้วในเรื่องของการใช้งานอื่นๆ เจอปัญหามีปัญหาอะไรไหมก็บอกได้เลยนะครับ ว่าใช้ได้ดียังไม่ได้เจอปัญหาอะไร แต่ว่าตัวนี้สิ่งที่ผมแบบ จะพูดยังไงดีล่ะ จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในเรื่องของตัวสีของเขาแล้วกันเนาะตัวสีของเขาครับ เวลาโดนหินโดนอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นรอยง่ายมากเลย เพราะว่าผมเป็นคน ค่อนข้างที่จะชอบไอเนี้ยครับ แบบชอบดูแลรักษารถใช่ไหมครับเนี่ยครับ เป็นรอย อันนี้น่าจะโดนก้อนหิน ก็เป็นรอยไม่ได้เยอะครับ แต่ว่ามันผมว่ามันเป็นรอยง่ายมากเกินไปเนาะ ก็มีหลายจุดอยู่ครับ มีโดนก้อนหินหลายจุดอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นรอยเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ้ย มันติดใจนิดนึงอย่างเงี้ยครับ ก็ โดยรวม สำหรับผมเองแล้วนะครับ Toyota chr เป็นตัวไฮบริดนะครับ ใช้งานมา 1 ปีเนี่ย รู้สึกยังโอเคไหม ยังชอบใจไหม ก็ยังโอเค ยังชอบใจครับ สิ่งที่ เห็นได้หลักๆเลยก็คือในเรื่องของตัวการประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าเรา แบบขับเบาๆ ขับสบายๆ อย่างเงี้ยครับ 80 100 120เงี้ย โอ้โห ประหยัดน้ำมันมากๆครับ แต่แน่นอนถ้าถามถึงในเรื่องของความแรง ถามถึงในเรื่องของการเร่งแซงเงี้ย ก็โอเคครับ เวลากดเนี่ยเขาก็มาทันทีเลย กดปุ๊บเขาก็ปื๊ดให้เราเลยนะครับ แต่แน่นอนแหละมันอาจจะไม่แบบปื๊ดป๊าดเท่ากับตัวเบนซินนะครับ ผมเชื่อแหละ ใจหนึ่งคนที่ซื้อตัวไฮบริดเนี่ย ก็จะเป็นคนที่แบบ เอ้ย ใจเย็นๆ ขับชิวๆ เพื่อที่แบบจะดูตัวเลขบนหน้าจอเนาะ ผมเชื่อนะครับ เพราะว่าผมเห็นในกลุ่มหลายๆคนก็เป็นแบบนั้น ก็คืออยากจะดูแบบตัวเลขว่า เอ้ย เราทำได้แค่ไหนอย่างเงี้ย ก็ ครับผม สีที่ผมเลือกมาเป็นตัวสีขาวหลังคาดำนะครับ ก็สวยประมาณนี้ ก็ ถามผมแล้วผมพอใจไหมกับสิ่งที่ผมเลือกมาโจทย์ที่ผม อยากได้ในการเลือกซื้อ Toyota chr ผมบอกได้เลยผมพอใจมากๆครับ แล้วก็ถามว่าผมเป็นกังวลไหมกับ ตัวแบตเตอรี่กับตัวเรื่องปัญหาที่จะเจอมาหลังจากนี้ต่อไปผมยังไม่กังวลใจสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยที่ผมออกถนนน่ะผมต้องเจอ Toyota chr ที่เป็นตัวไฮบริดเนี่ยขี่แบบโอ้โห สวนกันนี่แบบหลายคันมากๆเลยครับ ก็คือถ้ามันมีปัญหาอะไรมาเอ้ยอย่างน้อยผมก็มีเพื่อนแน่นอนผมไว้ใจ Toyota อยู่แล้วครับ ก็คือเขา ในเรื่องของการบริการอะไรต่างๆเนี่ยเขาน่าจะแบบ support เราได้เต็มที่อยู่แล้วเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผม เตรียมตัวเตรียมใจมาแล้วว่าเฮ้ยเราใช้เทคโนโลยีที่มันใหม่ เราก็ต้องเจออะไรที่มันแบบ ที่เพื่อนยังไม่เคยเจออ่ะผมก็ทำใจไว้ประมาณหนึ่งแล้วกัน ถามผมตอนนี้ถ้ายังจะเชียร์ตัวไฮบริดไหมผมก็ยังอยากจะเชียร์นะครับ อยากให้รู้ว่า เอ้ย มันประหยัดจริง ๆ นะครับผม ก็โอเคครับ คลิปนี้ผมมาเล่าแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ข้อมูลสำหรับคนที่ดูอยู่แล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ก็ หลาย ๆ คนหลาย ๆ ท่านก็กำลังหารถใช้งานที่แบบเฮ้ยเป็นเทรนด์ใหม่ ๆ อย่างเงี้ยครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกัน โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ